ค่ะพี่น้องมื้อนี้เราสิมาบอกถึงคุณแม่แพรวพราวแสงทองนะคะ ที่ได้มีการไปถอยนาฬิกาเรือนใหม่
ค่ะ
เห็นข่าวๆบอกว่าราคามากกว่าครึ่งล้าน
โอ้โฮ
โอ
สุดยอดมากค่ะ
้ นาฬิกาโรเล็กนะคะ ที่เพิ่นไป
ค่ะ
on tour อยู่ที่ทางออสเตรเลีย ก็ได้มีการไปเข้าช็อปแบรนด์เนมเป็นนาฬิกาแบรนด์ที่หรูมากๆเลยแหละยายสิทธิ์
ค่ะถือว่าเป็นการให้รางวัลกับเจ้าของ
แบรนด์โรเล็ก แม่นค่ะ
อืม
แต่มันมีดราม่าขึ้นมานะคะ พี่น้องมีคนที่เข้ามาแซะนั่นแหละว่าสรุปแล้วพระเอกซื้อให้หรือว่าซื้อเองกันแน่
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เห็นยายสิทธิ์ก็เห็นแม่นบ่ค่ะ
เห็นค่ะ บอกว่าอะไร ป๋าจะเปย์หนูใช่ไหมคะ
ใช่
โพสต์นี้ยายสิทธิ์ก็เห็นอยู่นะ
ใช่ เป็นคอมเมนต์แล้วพระเอกซันก็ได้มีการโพสต์คุณค่าที่คุณคู่ควรอิหยังประมาณนี้
อา ประมาณนั้นค่ะ
โอ้โฮเทิง FC เทิงชาวเน็ตแม้กระทั่งเราสองคนเอง ก็คิดว่าพระเอกซันอู้สปอร์ตซื้อนาฬิกาแบบ
อา
เพราะว่าเขาเนยก็พอสิรู้อยู่ว่านาฬิกายี่ห้อนี้มันหลักแสน
ค่ะ
นะคะ
หลายแสนด้วยสาวเนย
หลายแสนบาทเลยทีเดียว
ค่ะ
แต่วันนี้ก็ได้มีการน่าจะเฉลยแล้วว่าคุณแม่แพรวพราวเป็นการซื้อเอง
อืมค่ะ
แต่เราก็บ่ได้อิหยังไผสิซื้อให้เราก็ยินดีนำทุกคนค่ะ
แม่นค่ะ
แต่ว่ามันมีดราม่าไง
อืม
ยายสิทธิ์เห็นดราม่าอยู่แม่นบ่คะที่ว่า
ค่ะ เห็นอยู่ค่ะ เห็นอยู่
วันนั้นทำไมบอกว่าป๋าซื้อให้ทำไมวันนี้มาซื้อเอง
อา ประมาณนั้น
โอ้โฮ คนก็บอกว่า
คนแฮ่งคอยจะแซะอยู่แล้วสาวเนย
ใช่
คนก็จับตามองพี่น้องคะ เห็นมื้อนั้นออกมาโพสต์ว่าป๋าจะเปย์หนูใช่ไหมคะเห็นตรงคอมเมนต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมื้อนี้ก็ออกมาว่าให้รางวัลกับเจ้าของก็ทำเอาแฟนคลับ FC คนที่เพิ่นมักน่ะเพิ่นเข้าใจบ่ง่ายๆผู้ใดสิซื้อให้หรือจั่งใดก็เป็นเรื่องยินดีหมด
เพิ่นก็ยินดี นำทุกอย่าง
แต่คนที่ไม่ชอบก็จ้องจะหาเรื่องแหละสาวเนย
ใช่ค่ะ เพราะว่าก็มีนั่นแหละมาประมาณว่า อ้าวทำไมวันนั้นบอกว่าคนแบบว่าป๊าป๊าซื้อให้ทำไมวันนี้ออกมาให้ของขวัญตัวเอง คือบอกตลบไปตลบมา
ค่ะ อืม
ก็มีคอมเมนต์หลายนะคะ ที่เราได้เข้าไปเห็นมาเนาะค่ะพี่น้อง โอ้โฮ
ค่ะ
แรง มีแต่คอมเมนต์แรงๆนั่นแหละ เอาประมาณว่า
อืม
สตรอเบอรี่หน่อยนะคะ
อา
คนแบบนี้เชื่อไม่ได้ อย่าไปเชื่ออะไรมาก
ค่ะ
คุณแม่แพรวพราวอย่าไปเชื่อเลาหลายจั่งซี้ เว้ากลับไปเว้ากลับมา
อืม ค่ะ
บางคนก็ว่า โอ๊ย จั่งพระเอกนั่นติสิมีปัญญามาเปย์ปานนี้นาฬิกาบ่แม่นถูกๆ
น่ะ อา
บางคนก็ไหนบอกว่าไม่ชอบแบรนด์เนม
อืม
ทำไมซื้อ
อันนี้ก็ถือว่า
นาฬิการุ่นที่แบบระดับโลกขนาดนี้
คือก่อนหน้านั้นแม่แพรวเลาก็บ่เป็นคนติดหรูติดแบรนด์อิหยังมากมายแต่ตอนนี้ก็คือมันเป็นการให้กำไรชีวิตของ
แม่นค่ะ กำไรชีวิตแล้วมันก็น่าจะ
อา
เขาอยากเก็บ
สมควรที่จะได้ แล้วก็ซื้อนาฬิกาเนี่ยเหมือนซื้อนาเลยเดะสาวเนย
ใช
ไม่ตกนะถ้าเป็นของแบรนด์เนมอะ
่ ใช่ค่ะ
ราคาบ่ตกพี่น้องคะ ซื้อไว้ก็เป็นของที่สะสมไว้ได้ค่ะ
ค่ะ บอกว่าถึงเราสิบ่มีปัญญาไปซื้อขนาดนั้น แต่ว่าก็พอสิรู้นะคะว่า
ค่ะ
การซื้อนาฬิกาแพงๆหรูๆหรือว่ากระเป๋าแพงๆมันคือการลงทุนชนิดหนึ่ง
แม่นค่ะ
แฮ่งซื้อถูกรุ่น ซื้อถูกอิหยังที่มันแบบว่า
คือจับถูกแม่นๆจับขึ้นแล้วศิลปินดาราหลายๆคนที่เพิ่นชอบสะสมนาฬิกานะ
ราคามันสิอัป แม่นค่ะ
เออมันสิมีเหมือน เป็นสมบัติ
ใช
เหมือนเป็น่สมบัตินะคะพี่น้อง
ค่ะ ใส่แหน่บ่ใส่แหน่อาจจะบ่ใส่ตลอดเวลาดอกพี่น้องของแบบนี้เขาก็สิใส่เป็นบางโอกาส
อา ค่ะ
นี่ล่ะก็ถือว่าผู้ใดซื้อให้ก็มีผลคือกันหมด
ค่ะ
นะคะพี่น้อง และสิพามาเบิ่งโพสต์ที่มันเป็นประเด็นเขาว่าเปรียบเทียบกัน
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้2วันที่แล้วอยู่ที่ต่างประเทศวันที่มีประเด็นนะคะ ที่คนฮือฮาว่าพระเอกซันนี่ซื้อให้คุณแม่แพรวพราวพระเอกซันโพสต์รูปที่กำลังนั่งอยู่อั่นศูนย์
ค่ะ ศูนย์นาฬิกา
อยู่เขาเอิ้นศูนย์บ่ล่ะพี่น้องอยู่ช็อปโอ๊ยศูนย์ว่าซั่น <laughs> อยู่ช็อปนะคะ
อยู่ช็อป โอ้โฮลาวคักแท้เราก็ได้ ค่ะ
อยู่ช็อปนาฬิกาแล้วก็บอกว่ายิ้มขนาดนี้ยอมซะดีๆแม่เอ๋ยดูใต้คอมเมนต์นะครับ เจ้าของนาฬิกาเรือนนี้อยู่ข้างล่าง
นี่ล่ะ ที่เป็นประเด็นสาวเนย
เป็นประเด็นแล้วก็มีการไปคอมเมนต์ต่อนะคะ บอกว่าเนี่ย
ค่ะ
ถ่ายรูปหลังคุณเนี่ยแพรวพราวกำลังเลือกนาฬิกา
อืม ค่ะ
แล้วก็ นี่คุณเนี่ยแพรวพราวก็บอกว่า ป้าจะเปย์หนูใช่ไหมคะ
อืมนี่แหละ
นี่แหละค่ะพี่น้อง
ก็เลยกลายเป็นประเด็นกลายเป็นถูกจับตามองว่า
คนก็คิดว่า แม่น
แม่คุณแม่แพรวพราวว่าพระเอกซันสิซื้อให้ประมาณนี้ค่ะ
แม่นค่ะ แล้วก็มีอีกหลายอันบอกว่า มีอีกหลายคอมเมนต์นะคะ ที่บอกว่า อุ๊ย ได้ทุกอย่างแล้วเหลือแต่แหวนที่ยังคู่แบบว่าสิ่งที่คู่ควรที่พระเอกซันควรจะให้
อืม ค่ะ
จั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง และบัดทีนี้ในมื้อนี้เนาะยายชิดก็เห็นพร้อมๆกันกับสาวเนยนี่ล่ะในเรื่องที่ว่าคุณเนี่ยแพรวพราวน่ะโพสต์
ค่ะ
ถึงนาฬิกาเรือนนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ นี่ ให้รางวัลตัวเองบ้าง
อืม
นี่แหละค่ะพี่น้อง นี่คือภาพนี้เห็นไหม นี่ไทยคร
สรุปค่ะนี่สรูป
สรุปกะ ซื้อเอง นะคะ
ค่ะ
พี่น้องคนก็ว่าซื้อเองคำว่าให้รางวัลเจ้าของ
อืม
ร้อยทั้งร้อยคือซื้อเอง
ก็เข้าใจแม่นค่ะ
แม่นค่ะ
ถ้ามีคนซื้อให้เพิ่นก็สิบอกว่ามีคน เปย์อะไรประมาณนี้
มีอะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะแต่อันนี้เพิ่นบอกว่าให้รางวัลตัวเองก็คงเราตัดสินเองได้บ่ว่าเพิ่นเป็นผู้ซื้อเอง
ใช่ค่ะ แม่นค่ะเราก็ขอเว้าตามเนื้อผ้าที่เราเห็นน่ะเนาะว่า
ค่ะ ค่ะ
ซื้อเองแหละถ้าพูดขนาดนี้แล้ว แต่ก็มันมีดราม่าเข้ามาว่าอ้าวกลับไปกลับมานะคะ
อา แต่จั่งใดก็ตามสร้างสำหรับเรื่องนี้
ค่ะ
แม่นผู้ใดสิซื้อให้หรือซื้อเองเราก็ยินดีเพราะว่าเป็นความภาคภูมิใจเดะที่เราได้ซื้อของที่มีมูลค่ามหาศาลขนาดนี้ถือว่า
แม่น เขาบอกว่ากว่าครึ่งล้านเลยนะ
หลายนะ อืม
เขาก็บ่ทราบแหละว่าจักบาทแท้นะคะ
แพงอยู่นะ
แต่ว่าหลักแสนหลายแสนนั่นล่ะนาฬิการุ่นนี้จั่งใดก็หลายแสนแน่นอนนะคะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ 5-6 แสนพู้นแหล้วเพิ่นว่า
แม่นนั่นแหละค่ะพี่น้องบ่ว่าผู้ใดสิซื้อให้ก็ตามแต่คือเราบอกไปนั่นแหละแต่เรามาโฟกัสตรงที่ว่าอุ๊ยเก่งมากเลยนะ
อืม ค่ะ แม่นค่ะ
เก่งเดะพี่น้อง
สำหรับนาฬิกาเรือนนี้ถ้ายายสิทธิ์มองก็เหมาะสำหรับคนหญิงแกร่งอย่างแม่แพรวเลยนะ
ใช่ค่ะ
ด้วยไลฟ์สไตล์ด้วยอิหยังก็ตามสร้างพี่น้องสำหรับนาฬิกาเรือนนี้คู่ควรกับแม่แพรวมาก
แม่นเนี่ย
ในมุมมองของเราค่ะพี่น้อง
มีรูปตอนใส่ด้วยนะ
อาเท่มากอะ
มีรูปตอนคุณแม่แพรวพราวเห็นเขาเอามาลงเนี่ยทุกคน
นี่ไง นี่ไงอืม
เนี่ย คือคุณแม่แพรวพราว ใส่มันก็เข้ากับเพิ่นนะคะ
เข้ากับบุคลิกเข้ากับ
ใช่เอาไปเก็บไว้ก็ได้นะคะพี่น้องนี่
หญิงแกร่ง เป็นของสะสม
เป็นของสะสมเล็กๆน้อยๆของเพิ่นที่ตอบแทนการทำงานคนก็อย่าเข้ามาแซวว่าทำไมบอกว่าไม่ชอบแบรนด์ทำไมถึงซื้อแบรนด์
ค่ะ ค่ะ
บางคนเขาไม่ชอบเขาก็ซื้อนะซื้อไว้เก็งกำไร
แม่นก็เหมือนกันซื้อทองคำซื้อหยังต่างๆด้วยพี่น้องมุมมองของคนบ่คือกันบาง
นะคะ แม่น
ขอเอ่ย
ค่ะ
ศิลปินดาราไม่เอ่ยชื่อแต่มีศิลปินดาราหลายท่านที่ซื้อนาฬิกาหรูๆเก็บไว้10-20เรือนเป็นราคาหลายๆล้านเลยสาวเนยถือว่าเป็นการสะสม
ค่ะ แม่นค่ะอย่าว่าเอ่ยชื่อเถาะขอเอ่ยก่อนบัดนี้ผู้หนึ่ง
ค่ะ เอาเอ่ยแล้วบ่
อาจจะคนละคนกับยายสิทธิ์
อาๆๆๆ
เราสิเว้าถึงไปทางซ้อแอนกับบอสบอยวันแต่งงาน Rolex นะคะแต่ยังไม่เคยบ่เคยเห็นเลาใส่จักเทื่อ
อา เอออันนี้เพิ่นก็สะสมเด้อข้อยเคยเห็นเพิ่นสะสมเป็นพวกนาฬิกา
ใช่ แม่นค่ะอาจจะใส่โดนๆเทื่อแต่ว่าเว้าตรงๆว่าบ่เคยเห็นใส่ออกงานแบบว่าไปหมอลำนาฬิกา
ค่ะ ค่ะ
Rolex ที่ว่าเป็นสินสอดเพิ่นน่ะ
ค่ะๆๆแม่น
นี่แหละทุกคนให้มองแบบนี้
ค่ะ
นะคะในการใส่ของแบรนด์นงแบรนด์เนมแล้วก็
ค่ะ
คือว่าการดราม่าเข้ามาบางเทื่อน่ะก็อยาก เชื่อว่า FC น่ะโฟกัสความสุข FC บ่สนดอกว่าไผสิซื้อให้แต่ว่า
แม่นถ้าคนที่ชื่นชอบอะสาวเนยเพิ่นบ่ได้นี่
ค่ะ
มีแต่ยินดีทุกความสำเร็จยินดีทุกอย่างที่
ใช่ค่ะ
ศิลปินที่เราชื่นชอบเพิ่นได้มาเราสมควรยินดีแหมสาวเนย
ใช่ค่ะก็ยินดีไปนำกันนั่นแหละค่ะพี่น้องแต่
ค่ะ
โอ๊ยแต่ว่าดราม่าในคอมเมนต์แรงอีหลีนะคะบ่อยากเอามาอ่านให้ฟังเลยค่ะพี่น้องบางเทื่อ
แรงค่ะ บ่อยากขุดคุ้ยก็สิว่าเราหาแต่ดราม่ามาเว้าบ่แม่นเดะพี่น้อง
มา แม่นมัน ก็บั่นทอนไปอีกอยู่นะคะเพราะว่าก็ผ่านไปเห็นว่าสิบ่เบิ่งก็ต้องเบิ่งคือเก่า
อืม แม่นค่ะ อืม
มันก็มีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นแอปตต
ค่ะ
แอปแดงแอปดำแอปฟ้ามีเบิดนะคะเข้ามาดราม่าเรื่องนี้ว่าอ้าวสรุปแล้วผู้ชายไม่ได้เปย์
ยังไง อา
นะคะเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็อุ๊ยเปย์ขนาดนี้เลยเหรอวันที่2วันที่แล้วที่อยู่ต่างประเทศนะคะพี่น้องก็ถือว่ามาสรุป
ค่ะ อา
ตามความเข้าใจเราซื้อเอง
อืม
ค่ะพี่น้อง
ส่ำนี้ล่ะพี่น้องคือเรามาประมว
ค่ะ
ลความค้างคาใจของแฟนคลับ FC ก็คือแม่แพรวซื้อเองอะค่ะพี่น้อง
ค่ะ
อืม
จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้นำนะคะผ่านดราม่าทุกอย่างไปเร็วๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ